สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆจากข่าวในรายการ Newsbeat
News Beeps พบกับผมครับทิฟครับและ
Rosie
โอเค ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ้าววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข่าวที่เกี่ยวกับ Twitter
โอ้ Twister ที่เป็นพายุมนๆลูกใหญ่ๆ
อ่าหมายถึงแอปพลิเคชันนะ
อ๋อ
ต้องออกเสียงว่า Twitter ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะวู
อ่าโอเค
้
อย่าไปออกเสียงผิดกันนะครับผม Twitter ไม่ใช่ Twister นะครับ ความหมายเปลี่ยนไปเลยนะฮะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
คำว่าไอ้ tweet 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 เนี่ยมันจริง
อ๋อ
ๆ แล้วคำนี้มันต้องสะกดว่าอะไรครับ
T W E E T
อ่า
โอเค ออกเสียงว่า tweet tweet
ก็คือการเขียนข้อความบน Twitter นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเกิดพูดว่าทวิตแหละฮะ T W I T แบบฉันทวิตข้อความอยู่อะไรอย่างนี้
อันนั้นความหมายเปลี่ยนเลยคำว่า twit แปลว่าคนโง่
โอ้โหไม่ไม่ได้พูดถึงเราใช่ไหม อย่าไปใช้ผิดนะครับ
ค่ะ
ใช้ผิดนี่ดูโง่เลยนะฮะโอ้โห พูดถึงคำว่า Twitter นะครับด้วยตัวมันเองเนี่ยมีความหมายด้วยตัวเองไหมครับ
อืม อืม มันก็มีความหมายว่าการส่งเสียงร้อง
แบบ โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ปกติจะเป็นเหมือนเสียงร้องของนก
ย นก
ใช่เพราะสัญลักษณ์ก็เป็นนกของ Twitter ก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
tweet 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 tweet
มันมาจากเสียงร้องของนกนี่เอง
ใช่ค่ะ
นี่แหละฮะ
อืม
Twitter spotlights Asia democracy movements with hashtag Milk Tea Alliance emoji
อ
ก็คือ
ืม
Twitter เนี่ยครับ ให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในเอเชีย เปิดตัวอีโมจิใหม่ พันธมิตรชานม หรือว่า Milk Tea Alliance นั่นเอง อ่ะ โอเค ดูที่ข่าวนี้ดีกว่าครับ
ได้ Ooh. So it has since spread to Myanmar, where tea with condensed milk is a staple breakfast accompaniment after a coup ousted the country's civilian leader, Aung San Suu Kyi, in February, sparking a mass uprising.
นับตั้งแต่มีการแพร่กระจายไปยังเมียนมานะครับ โดยที่ชากับนมข้นเป็นอาหารเช้าหลัก หลังจากการรัฐประหารขับไล่องซานซูจี ผู้นำพลเรือนของประเทศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดการลุกฮือของมวลชนครับ
จากคราวนี้โรซี่อยากจะพูดถึงคำว่า staple
อ่าผมเคยได้ยินว่าแปลว่าแบบลวดเย็บกระดาษหรือว่าเป็นลูกแม็กซ์นั่นเองแต่คิดว่าครูโรซี่คงไม่ได้คิดจะแปลแบบนี้หรือว่ายังไงหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะคำว่า
อ่า
staple มีสองความหมาย แล้วจากประโยคนี้ก็แปลว่าอะไรที่มันเป็นหลัก ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ตัวอย่างเช่น My staple diet includes rice and vegetables.
อาหารที่ฉันกินเป็นหลักเนี่ยนะครับผม
อืม
ก็คือข้าวและผักนะครับผม
จริงๆแล้วโรซี่อยากจะพูดถึงความหมายที่สองของคำว่าลวดเย็บกระดาน
อ่าหรือว่าเรียกง่ายๆก็ลูกแม็กซ์นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเค อย่างเช่น My stapler has run out of staples.
แม็กซ์ของฉันเนี่ยมันลูกแม็กซ์หมดแล้วอะ
ใช่หมดแล้ว
ต้องเติมอืม
<sighs> หมดเร็วมาก
อ่าโอเคงั้นแปลว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาในธีมของคำศัพท์ที่มีคำแปลสองคำใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เรียกว่า homograph
Homograph นั่นเอง
ใช่ homograph ก็เป็นคำศัพท์ที่สะกดเหมือนกัน เป็นคู่คำที่สะกดเหมือนกัน แต่ว่าความหมายต่างกันเลย โอเค อาจจะออกเสียงเหมือนกัน หรือออกเสียงต่างกันก็ได้ค่ะ
แต่อย่างน้อยคือจะเขียนเหมือนกันเด๊ะเลย
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ
โอเค
เรามีคำว่า chest ความหมายแรกของคำว่า chest คือหน้าอก
อืมอีกคำหนึ่งแล้วแปลว่าอะไรครับ
ก็แปลว่าหีบ
หีบนะครับผมหีบที่ใส่ของนั่นเองโอ้โหนี่ความหมายห่างกันลิบลับเลยนะฮะแต่เขียนเหมือนกันซะได้โอเคงั้นยกตัวอย่างคำว่า
<laughs>
chest ที่แปลว่าหน้าอกหน่อยครับคุณโรซี่
Okay, John has a pain in his chest.
จอห์นเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บๆในหน้าอก
ใช่
ใช่ไหมไปที่ chest หีบกันดีกว่าครับผม
This wooden chest was given to me by my mother.
หีบไม้ลังนี้ครับผมแม่ฉันให้มา
ใช่ค่ะ
อ่าแม่ฉันให้หีบไม้ลังนี้ฉันมาไปที่คำต่อไปเลยดีกว่าครับ
เรามีคำว่า pupil
pupil
ใช่
ประชากรเหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมผมรู้ความหมายหนึ่ง
<laughs> อืม
รู้ว่าแปลว่านักเรียน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเคยเรียนตอนเด็กๆแต่ว่ารู้แค่คำเดียวเลยอีกคำหนึ่งมันแปลว่าอะไรได้บ้างครับนอกจากนักเรียนเนี่ย
อืม อ๋อ ก็แปลว่า รูม่านตา
ฮะถามจริงผมเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
ใช่ ไม่เคยได้ยินเหรอ
ใช่ไม่เคยใช้เลยแบบ
โอเคก็เป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับคนผู้ชมแล้วก็ทิปด้วย
ศัพท์ใหม่นะ ใช่เลยฮะอายกตัวอย่าง pupil ที่แปลว่านักเรียนหน่อยฮะ
This school has a lot of pupils.
โรงเรียนนี้เนี่ยมีนักเรียนเยอะมาก
ใช
อ่า
่
ชอบไหมนักเรียนเยอะๆอ้าวไม่ชอบเหรอแบบ
ไม่ชอบ ล้อเล่นโรซี่ชอบมาก
อ่ะโอเค มาที่รูม่านตาบ้างดีกว่าครับ
Pupils normally dilate in the dark.
ก็แปลว่ารูม่านตาเนี่ยมักจะขยายใหญ่ขึ้นในความมืดนั่นเองนะครับ
ต่อไปเรามีคำว่า wave
อ่าใช่เวลาเข้าร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยซื้ออาหารก็ให้เขา wave ให้ตลอดเลย
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นคนละ wave ค่ะ
ส่วน wave คำนี้เนี่ยเขาแปลได้สองความหมายก็คือ แปลว่า คลื่น
คลื่น
อีกคำหนึ่งก็แปลว่า
โบกมือ
โบกมือ ยกตัวอย่างคำว่าคลื่นเลยครับคุณโรซี่
So I love listening to the sound of the waves.
ฉันเนี่ยรักมากเลยในการมีความรักในการฟังเสียงคลื่นนะครับผมอืม
แล้วทิพย์ชอบไหม
ชอบครับผม
โอ้อยากไปทะเล
โอ้
โอ
แต่ว่าช่วงนี้นะ
้
ก็ stay home ดีที่สุด
Stay home
ก็ไปทะเลทิพย์นะฮะ เปิดทะเลบนจอทีวี แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวมาตั้งก็ดูทะเลในทีวีกินน้ำมะพร้าว
ใช่ อืม โอเคได้ได้ได้
ทำแค่นี้ไปก่อน
ใช่ใช่ใช่โอเคได้ได้
มาที่ wave โบกมือกันบ้างนะครับ
John waved goodbye to his wife.
จอเนี่ยโบกมือ bye bye ภรรยานะครับผม
ใช่
วันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียกว่าเรียน homograph นะครับ หรือว่าคู่คำที่ว่ามีการเขียนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อาจจะออกเสียงต่างกัน แต่ว่าแปลต่างกันเลย
อืม ถูกต้องค่ะ
นี่คือ homograph นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเคยทำไปแล้ว อี พี หนึ่ง
อืม
แล้วก็อันนี้เรียกว่าเป็น อี พี ที่สองของ homograph ของเรานะครับ
เย้
ถ้าชอบนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับว่าอยากให้ทำอีก แล้วเราจะมาใหม่กับ homograph อีก อี พี นะครับผม
เย้
แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเรียนรู้เรื่องราวรอบโลกกับ Nat ในช่วง Nat Around the World ครับ
Nat around the world.
Let's go.
Hey guys, it's Nat here. เชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินคำว่ารถไฟเหาะใช่ไหมคะ แล้วเคยได้ยินคำว่าเรือเหาะไหมคะ มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรือเหาะอะไรหรอก มันไม่ได้ลอยบนอากาศ แต่ว่ามันลอยอยู่บนทะเลนี่แหละค่ะ แต่มันเกิดจากการหักเหของแสง และก็สภาพอากาศ มันเลยเกิดภาพ illusion แบบนี้นั่นเอง หรือศัพท์เฉพาะของเขาก็คือ superior mirage ค่ะ ถ้าพี่นัทอธิบายแบบง่ายๆ ก็คือ เมื่ออากาศเย็นอยู่ใกล้กับทะเล โดยมีอากาศอุ่นกว่าอยู่ด้านบน อากาศเย็นที่มีความหนาแน่นมากกว่าอากาศอุ่น ก็จะทำให้แสงโค้งเข้าหาดวงตาของคนที่ยืนอยู่บนพื้นดิน หรือบนชายฝั่งทำให้เห็นภาพแตกต่างจากความเป็นจริงค่ะ เอาจริง ๆ แล้ว Superior Mirage มันก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันค่ะ แต่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปก็เหมือนกับว่าเรือกำลังลอยอยู่บนอากาศใช่ไหมคะ และบางทีมันก็อาจจะดูเหมือนว่ามันหายไปจากเส้นขอบฟ้าเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างเช่นที่เขาว่ากันว่า don't believe in what you see, don't believe in what you hear, believe in what you feel หรือพูดง่ายๆก็คืออย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนั่นเองค่ะ
อ้าวทิพหายไปไหนทิพทิ โอ้ไม่เป็นไร วันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ โอ้ พี่ไปไหนมา
ก็พอดีแบบว่าเอ่ออยากกินชานมไข่มุกเมื่อกี้พูดถึงพอดีเลยใช่ไหม
อืม
ก็เลยไปซื้อมาแบบว่าจะไปหาชานมไข่มุกแท้ๆเนี่ยโอ้โหหายากมากโรซี่กว่าจะหาได้โอ้โหเดินปวดขาหมด
ทำไมถึงยาก
ก็ ไข่มุกแท้ๆหายากโรซี่นี่ไงชานมไข่มุกก็แท้
อื ม แต่ยังไงกำลังจะถาม
อันนี้คือชานม
อืม
อันนี้คือ
ไข่มุก อืม